สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ มาดูว่าความรักของคุณอีก1เดือนจะเป็นยังไงบ้างข้างหน้า ขอเปิดด้วยไพ่คำทำนายของคนที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับสำหรับเรื่องความรักของคุณอีก1เดือนข้างหน้านะครับ ดวงนี้เป็นดวงแรนดอมนะครับจะมีใครนะครับคือเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณนะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณหรือเขาก็ตามเนาะถ้าเป็นความรักที่เลิกลากันไปหรือห่างหายกันไปแน่นอนความรักดูมีประเด็นแน่นอนเลยนะครับเป็นความรักที่เลิกลากันไปห่างหายกันไปแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกกังวลหรือเครียดบางพลังงานอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับ แต่คุณจะพยายามที่จะใช้เหตุผลเพื่อที่จะตัดพลังงานอารมณ์เหล่านั้นทิ้งคุณพยายามจะควบคุมมัน ในใจคุณอาจจะรู้สึกว่ายังรักและมีอารมณ์ที่เปราะบางคุณยังรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาหาคุณ คุณยังคิดถึงอยู่ตลอดแต่การกลับมานั้นมันอาจจะต้องผ่านการที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น การเริ่มต้นใหม่ ในเดือนข้างหน้าเรื่องของความรักอาจจะมีความรักใหม่เข้ามาหรืออาจจะเป็นรักคนเก่าก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมี เรื่องของสิ่งที่จะต้องยึดติดในภาระหน้าที่หรือว่ากรอบบางอย่างนะครับอาจจะมีใครบางคนทักทายคุณเข้ามาหรือติดต่อคุณเข้ามาแต่ว่า ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่ ลงตัวอาจจะมีปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ก็จะเตือนมาว่า1เดือนข้างหน้าอาจจะมีใครบางคนนึง กลับเข้ามาก็ได้หรือจะเป็นความรักใหม่ก็ได้นะครับแต่ก็จะมีการทักทายกันเบาๆหรือการพูดคุยกันแต่ว่าการพูดคุยนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงเพราะว่าอาจจะมีการปะทะกันได้นะครับและ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะถ้าสำหรับคนที่แยกกันไปก็หมายความว่า คุณและเขาต่างมีแรงดึงดูดค่อนข้างสูง แต่ว่าต่างฝ่ายต่างเก็บอารมณ์มีเกราะป้องกันโดยไม่ค่อยอยากที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างเนาะคุณหรือเขาเนี่ยไม่ค่อยอยากแสดงออกอะไรบางอย่างต่างคนต่างควบคุมความสัมพันธ์มากกว่า เขาหรือคุณอาจจะ ในเดือนข้างหน้าเนี่ยเขาหรือคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่า จะปิดฉากจบความสัมพันธ์ลงก็ดีหรืออาจจะมีการกลับคืนมาโดยที่ รูปแบบของการกลับคืนมานั้นอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าในช่วงของ1เดือนข้างหน้านะครับ แน่นอนจะมีการพูดคุยการสื่อสารการพูดความจริงความจริงหลายๆอย่างจะถูกเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณแน่นอนมันจะเป็นพลังงานการทดสอบความเข้มแข็งของคุณคุณอาจจะใช้ความเงียบเอาชนะสถานการณ์ที่กดดันหรือว่าความจริงที่จะต้องมีการสื่อสารพูดคุยกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วการพูดคุยนั้นจะกลับคืนมาเนาะมีโอกาสที่จะความสัมพันธ์ที่ตายไปแล้วหรือว่าจบกันไปแล้วเนาะมีโอกาสที่จะกลับฟื้นคืนมาแล้วก็เป็นความรักที่สวยงามได้ นี่เป็นพลังงานความ รักของคุณที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้เนาะใครที่เลิกลากันไปนะครับใครที่เลิกลากันไปมีประเด็นจะมีคนคนนั้นเนาะอาจจะกลับคืนมาในความสัมพันธ์นี้นะครับกลับคืนมาในความสัมพันธ์นี้หรือคุณอาจจะมีใครบางคนที่ทักกลับเข้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ว่ามันอาจจะต้องติดนิดนึงนะครับมันอาจจะมีเรื่องของกรอบหน้าที่ศีลธรรมอะไรบางอย่างที่คุณยึดมั่นอยู่ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการที่เรียกว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของการที่ไม่ลงรอยกันก็ได้นะครับนี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้นใน1เดือนข้างหน้าสำหรับ ลูกดวงนะครับที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ น้อมรับพลังงานนี้ไปนะครับ ฝากกดเครื่องหมายบวกนะครับ และกดหัวใจพิมพ์เรื่องราวของคุณลงมาและน้อมรับพลังงานนี้ ฝากบันทึกเป็นรายการโปรด และแชร์โพสต์นี้ไปที่หน้าฟีดของคุณ และรีโพสต์นี้เพื่อเป็นค่าครูสำหรับการดูดวงนะครับ และใครติดตามพี่หมอมาจากบ้านแดง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และบันทึกเป็นรายการโปรด พิมพ์หัวใจลงมาในช่องคอมเมนต์นี้และน้อมรับพลังงานนี้ไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ